โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็มีอุปกรณ์ใหม่มาครับจะมา เปิดให้คุณผู้ชมได้ชมนะฮะเป็น อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนี้นะฮะถ้านาท่านใดได้เห็นก็น่าจะพอ เดาออกได้นะว่ามันคืออะไรนะฮะเห็น มีสติกเกอร์ติดอยู่รอบๆนะฮะเขียนว่า gomexus นะฮะ คิดว่านาๆที่เป็นนักตกปลาน่าจะ เดากันถูกนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้วยกันครับจริงๆผมก็เปิดดู แล้วล่ะแต่ทีเนี้ยผมก็อยากให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะฮะก็เลย อยากจะมาถ่ายคลิปให้ได้ดูนะฮะ ก็เป็นอุปกรณ์แต่งรอกตัวนี้นะฮะ เป็น shimamo vanford นะครับเป็นรอกที่ผมเอาไว้ใช้ตกหมึกนะครับ เป็น รอกเบอร์ 2,500 นะครับ 2,500 SHG นะครับ เป็น spool ตื้นครับผมซื้อมาไว้ตกหมึกครับใช้ได้ประมาณปี 2 ปีแล้วครับ แต่วันนี้ มี item ใหม่ครับซื้อมาครับผมครับเป็นของแต่งรอกตัวนี้นะครับเปิดให้ชมนะฮะ คิดว่านาๆต้องเดาถูกแน่เลยว่ามันคืออะไร จริงๆผมก็แอบแกะไปแล้วล่ะ แพมแพม <laughs> มันก็คือ แขนแต่งรอก เป็นแขนคู่ของ gomexus นะฮะ ก็มีอุปกรณ์ในกล่องมาให้ เป็นเสากันล้ม แล้วก็มีอุปกรณ์อีกหลายหลายอย่างเลยครับ มีประแจ มาให้1อันน่าจะเอาไว้ ปรับแต่งตัวนี้แหละครับ มันน่าจะสามารถถอดได้ครับเนี่ยครับ เนี่ยให้ประแจมา1ตัว แล้วก็มีตัวเนี้ยผมงงว่าเขาให้มาทำไม เป็นสปริงแล้วก็เป็นลูกปืนกลมๆแบนๆเนี่ยฮะ นาๆท่านใดพอทราบก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่า เขาให้มาทำไมนะครับผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ยฮะ แล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรมาให้ครับผมเป็นซีล น่าจะเป็นซีลของแขนในนี้นะฮะแขน น่าจะเป็นของแขนรอกนะฮะซีลกันน้ำนะฮะ นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาให้มาก็ประมาณนี้ครับ ชุดนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทครับ แค่แขนแต่งอย่างเดียวก็ ราคาเกือบเท่าตัวรอกผมแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาชม เรามาใส่กันเลยดีกว่าว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะกับ แขนแต่งรอกชุดนี้นะกับ shimamo vanford สีดำแดงของผมนะ มาดูมันใส่แล้วมันจะสวยหรือเปล่านะครับมันจะวิบวับหรือเปล่านะครับ <laughs> มาครับเดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ เนี่ยแขนคู่ครับ สีดำก็เข้ากับสีรอกอยู่นะ แล้วก็ ตัวหนอบมันจะเป็นสีไทเทเนียมครับ แกะพลาสติกออกก่อนนะ โอ้เงาวับเลยครับคุณผู้ชม ลื่นเลยครับ โอเคครับ หนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้นก็คือน่าจะเป็น ชิ้นนี้นะที่ต้องมาใส่คู่กันนะฮะ ตัวนี้ก็คือเป็นเสากันล้มฮะ เสากันล้มตัวนี้โอ้เขามีที่เกี่ยวโยมาให้ด้วยครับคุณผู้ชม นี่นะครับก็มีสัญลักษณ์บอกไว้เลยว่าตัวเนี้ยเขาเอาไว้ เกี่ยวโยฮะโอ้โหเท่มากเลยเนี่ยผมก็ เห็นนานๆใน YouTube เขาใช้กันนะโอ้โห น่าใส่จังเลยสวยดีจังเลยก็เลยลองสั่งมา ใส่ดูมั่งครับ เสากันล้มเป็นสีแดงครับแล้วก็มีตัวเกี่ยวโยครับแหม <coughs> เดี๋ยวมาลองใส่กันเลยดีกว่า อดใจไม่ไหวละอยากเห็น ผมจะหมุนซ้ายนะถนัดหมุนซ้ายครับ แขนแต่งตัวนี้มันก็มีซีลกันน้ำอยู่นะ แขนไม่ใช่แขนแต่ง แขนเดิมของชิมาโน่เขาก็มีซีลกันน้ำอยู่ครับ แขนแต่งที่ให้มาก็มีเหมือนกันครับ เนี่ยก็เป็นซีลดำๆอยู่ในนี้นะฮะ มีให้มาเหมือนกันครับ มาใส่ไปเลยฮะ ไม่รู้ว่าขั้นตอนมันจะยุ่งยากอะไรหรือเปล่านะคิดว่าน่าจะใส่ได้เลยแหละครับคงไม่ต้องอะไรมากครับ ใส่เข้าไปเลย ก็โอเคอยู่นะครับ มันก็ balance มันทำให้เวลาเราหมุนแล้วมัน balance ดีอะ แหมสวยงามวิบวับแขนตัวนี้ ความกว้างอยู่ที่98มิลครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บสายให้มันดีๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าเวลาหมุนแล้วมัน สายมันกระทบกับโรเตอร์แล้วมันเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเสียงนั้นน่าจะรำคาญ หนังยางรัดด้วยกัน เสียงดังรำคาญผมยังรำคาญเลย เงียบละเงียบละ ลื่นดีจังเลยครับผมแขนคู่ gomexus ตัวนี้98 มิลนะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวใส่ฝากันล้ม <laughs> ไม่ใช่ฝากันล้ม เดี๋ยวใส่เสากันล้มต่อฮะ ของมันต้องมาคู่กันครับ ของมันคู่กันครับผม เสากันล้มอันนี้นะฮะ เสากันล้มตัวนี้ที่เขาให้มาเขาจะไม่มีซีลด้านในมาให้นะครับซีลดำๆนะซีลกันน้ำ ผมดูแล้วมันไม่มีนะครับเพราะดูจากเทียบจากขนาดแล้ว ไซส์นี้มันไม่มีครับมีแต่ ที่ให้มากับ เป็นอะไรของแขนแต่งฮะเป็นแขนตัวนี้ฮะ นั่นเป็นอะไรของแขนคู่นะฮะแต่ว่า ซีลของฝา ตัวเนี้ยเสากันล้มตัวเนี้ย มันไม่มีมาให้ครับผมก็เลยต้องแกะจากฝากันฝุ่นของเดิมของรอกนะฮะ แกะจากตัวนี้ แล้วก็เอามาใส่ ตัวนี้ครับ ก็เอาไว้จะได้กันน้ำได้ฮะ ก็ใส่เข้าไปครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็แค่ปรับ ตัวเกี่ยวโยให้มันตรงให้มันชี้ไปทางคันเบ็ดนะ แค่นี้ครับ ได้แล้ว item ใหม่ของผม แขนคู่ชุดแขนคู่กับเสากันลมสีแดงนะฮะ ก็ สีก็เข้ากันดีอยู่นะฮะ ก็สวยงามครับ แล้วก็เพิ่มสีสัน กับหนอบสีไทเทเนียมฮะเพิ่มสีสันเพิ่มมาอีกฮะ ก็วิบวับวิบวับเลยฮะ ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้แค่อยากจะมา โชว์ item ใหม่ของผม <laughs> เผื่อเป็นแนวทางให้กับ น้าๆท่านอื่นนะอยากจะหามาใส่นะ แต่ก็ราคาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ 2,000 กว่าบาท ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องราคาก็ จัดได้เลยครับผม <laughs> อันนี้ผมสั่งมาก็โอ้ประมาณเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ครับกว่าจะมาเพราะว่าส่งมาจากประเทศจีนครับ รออยู่พักใหญ่ นี่ครับผมก็สวยงามอยู่ครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ยังไงฝากด้วยครับเรื่องของ อะไหล่ชุดนี้ครับผมไม่รู้ว่าเขาให้มาทำไมนะครับ ท่านใดพอทราบ ว่าเขาให้มาทำไมก็ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะโอเคครับ คลิปนี้ก็ จากกันไปก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม